แฟนคลับเฮ นักร้องสาวขวัญใจประกาศข่าวดีซื้อบ้านหลังแรกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ขึ้นแท่นเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วสำหรับโมบายพิมรภัสหลังจากที่ก้าวออกมาจาก บี เอ็น เค เธอก็มีทั้งงานเพลงและงานแสดงให้แฟนคลับได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัว ขณะกำลังยืนอยู่หน้าบ้านหลังใหม่ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า โมบายวัย ยี่สิบเอ็ด มีบ้านแล้ว เย่ ส่วนรถรอก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวมีคลิปเซอร์ไพรส์ยายกับทัวร์บ้าน รอดูใน YouTube กันครับ ในที่สุดก็มีบ้านแล้ว หลังจากอยู่คอนโดมานาน ต้นคิดคือโมบายเอง เคยนั่งรถผ่านบ้านหลายรอบมาก ก็เลยมีความคิดซื้อบ้านดีไหมวะ อยากให้ยายมาอยู่ด้วย อยากให้ครอบครัวอยู่ด้วยกัน อยากให้ดัสมีที่วิ่งเยอะๆ ฮ่าฮ่าฮ่าวันรุ่งขึ้นก็ทักไปหาแม่ แล้วอีกวันก็มาโครงการเลย ฮ่าฮ่าฮ่าสรุปก็ได้หลังนี้เป็นบ้านที่ดูครั้งแรก แล้วก็มาจบที่นี่ลงตัวสุด ไม่เกินตัวด้วย ฮ่าฮ่าฮ่ามีที่ทำคอนเทนต์เยอะเลย ไว้เดี๋ยวจะขยันทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูกันนะ สุดท้ายยังไม่ย้ายนะ เพราะคงนอนพื้น สปอนเซอร์ที่ไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ใครมีออกแบบภายในแนะนำได้นะคะ กำลังหาขอบคุณครับ เจอกันปีหน้านะ เจ้าบ้าน ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมาย